ว้าวตอนนี้เป็นช่วงที่ฮาที่สุดแน่ดูสิ เห็นป้าตลกจังเลย อ้าวทีน่าฉันร้อนนะเปิดแอร์ได้ไหมห้องเย็นๆใช่ แบบนี้แหละดีขึ้นเยอะ พออย่างเชื่อ เฮ้อสุดยอด เอ้ยหนาวจังเลยอะจูลี่เธอปรับอากาศเป็นแบบขั้วโลกเหนือหรือไงเนี่ยเอ้ยเอารีโมทมาให้ฉันนะ ฉันต้องเพิ่มอุณหภูมิเดี๋ยวนี้แค่นิดเดียวเฮ้ยเธอยังเชื่อนะ โอ้ยร้อนอีกแล้ว ทีน่าพอกันทีอย่าเล่นกับแอร์ฉันหมดความอดทนแล้วนะเอารีโมทมาฉันจะปิดมัน ฉันไม่ให้เธอเอาคืนมา เออ เอาไม่นะ น้ำมันคือรีโมทของเราหมดแล้วเราต้องการ challenge เดี๋ยวนี้ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้มันคือช็อกโกแลตเจ๋ง แต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ฮ่าฮ่า ทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ด้วยน้ำและก็น้ำแข็ง สิ่งที่สนุกที่สุดก็คือฉันสามารถทำช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกัน อร่อยมาก สุดยอด ตอนนี้ก็บีบใส่น้ำเย็นๆแล้วก็ดูช็อกโกแลตรูปหัวใจของฉันสิ สวยจังเลย เหมือนเครื่องประดับใช่ปะ เธอชอบหรือเปล่าอืมมาลองกันดีกว่า อร่อยมากๆวิเศษนะ จูลี่ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุด โอ้ฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่างน้อยของฉันก็ไม่ละลายแล้วกัน มาลองกันดีกว่า ทำไมกัดไม่เข้าเลย เราเข้าเข้าสิหักสิ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลยโอ้ย ช็อกโกแลตของฉันมันแข็งเกินไป แล้วเข้า ไม่ได้ผลไม่ระคายเคือง โอ้จูลี่ระวังหน่อยสิ มาวาดอย่างอื่นดีกว่า โอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วย อืมฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน พวกเธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลย โอ้มันคือบะหมี่เจ๋งอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็น โอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นของที่นั่นก็ร้อนสิ เจ๋งไปเลย ฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าโอ้ สวยมากอืม แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันรู้สึกว่าปากฉันจะไหม้ มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วจูลี่บาย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเธอสามารถละลายบะหมี่ของฉันได้ พอเราหายใจมาทางนี้นะ โอ้เจ๋งจังเลยบะหมี่ของฉันร้อนแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่า โอ้ดูสิ อืมมันอร่อยมาก เจ๋งอะ โอ้เป็นเพราะบะหมี่นะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรกดูเหมือนว่าจูลี่อยากเปิดฝาก่อนนะเธอเลยหลอกล่อทีน่า และมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากๆอยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะมันร้อนแล้วก็ชีสยืดๆสุดยอดไปเลย ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน
Let's go!
ว้าวนั่นมันน่ากินเปิดได้แล้วทีน่า
Oh.
โอ้ไม่นะส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งฉันจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชีสยืดๆแน่ๆมันแข็งเหมือนหินเลยฉันกินไม่ได้อะ โอ้ยไม่แล้วฉันจะไม่กินอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียได้ ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอกัดมันได้ยังไงเธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้ พร้อมนะ เธอชอบพิซซ่าหรือเปล่า โอ้ฟันเธอหลุดไปซี่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ อะไรกันไม่จริงรอยยิ้มที่สวยงามของฉันฉันจะไม่กินพิซซ่านี่อีกแล้ว งั้นมากินของฉันไหมมากินของอร่อยด้วยกันนะ ขอบคุณนะจูลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอรีบเปิดเร็วเข้าเริ่มจากทีน่า โอ้ว้าวมันคือวาฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่นอนใช่ฉันได้แบบแช่แข็งอีกแล้วจะกินได้ยังไงเนี่ยมันแข็งมากจูเลียเธอได้อะไร แล้วเข้า มาหาคำตอบกัน โอ้วาฟเฟิลของฉันร้อนมากตอนอย่างนี้สิกินหอมสุดๆเราไม่ไหวแล้วล่ะ มาลองกันอ้ายร้อนมากมันร้อนเกินไปแล้วโอ้ทีน่าช่วยด้วย โอ้ย เอาล่ะตอนนี้ฉันจะลองวาฟเฟิลต่อ ใช่แล้วฉันต้องการส้อมและก็มีดในการกิน โดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอน โอ้พระเจ้า อืมอร่อยมาก ทีน่าทำอะไรอยู่นะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันเฮ้ย อ๋อ ได้ผล แต่รสชาติแย่มาก ฉันจะไม่กินอาหารแช่แข็งแบบนี้อีกแล้ว ทีน่านี่ทีน่าจะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเข้าทีน่าทีน่า ฉันมีไอเดียนะมากินวาฟเฟิลของฉันด้วยกันเถอะ มันมีพร้อมสับสองคนแน่นอน หยุดนะทีน่าครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าจะเปิดก่อนด้วยเกมนิวนักสู้ ใครจะชนะครั้งนี้นะ เราต้องตัดสินใจกันแล้ว โอ้เย่ทีน่าชนะเปิดเลย โอ้มันคืออะไรดูแปลกๆจังเลย มาดูกันว่าดีกว่าจูลี่ได้อะไร เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรในจานของเธอ
Let's go!
แล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้ว
Oh.
โอ้ มันคืออมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลยแล้วมันก็แข็งด้วยเออแต่ว่าลิ้นฉัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วมาแกล้งทีน่ากันเถอะ เหมือนกับว่า โอ้ไม่นะลิ้นของฉันกำลังติดกองยิ้มเย็นๆนะทีน่าช่วยฉันด้วยฉันติด ดึงแรงๆลิ้นฉันฮ่าฮ่า ได้ผลแล้ว อะไรฉันฉีกลิ้นของเธอออกมา มันอยู่นี่ต่างหากแล้ว เธอแกล้งฉันแต่ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะใช้หลอด ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งคาราเมลกัน ดูนี่สิสวยมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนี่ขอลองมาได้ไหม อยากลองเหรอไม่ละ ถึงเวลาของอาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเปิดเป็นคนแรก โอ้จูลี่ชนะทีน่าเราต้องได้อย่างยุติธรรมนะจูลี่เปิดเลย มันคือนักเก็ตเจ๋งจัง แล้วมันคืออะไรร้อนหรือเย็น โอ้มันร้อนมากๆลองเลย อร่อยใช่ไหมตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร เร็วเข้าทีน่าเปิดฝาได้แล้ว โอ้มันถูกแช่แข็ง นักเก็ตแช่แข็งไม่อร่อยเท่านักเก็ตร้อนๆแน่นอน อาจทำให้เธอฟันหลุดอีกสองสามซี่ก็ได้ หรือว่าเธอจะให้มันร้อนขึ้นนะด้วยอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วเข้า ทำอะไรนะ
Oh yeah.
ฉันต้องลองมันโอ้ยไม่ อืมโอ้ใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนักเก็ตได้ ด้วยที่หนีบผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถละลายนักเก็ตได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอนิดหน่อยอีกนานแค่ไหนอะเฮ้ยโอ้ดูสิมันพร้อมแล้วดูสิจูลี่ อืมมันอร่อยมากมาก คุ้มค่ากับการรอ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อะไรรอพวกเธออยู่ โอ้มันคือโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่ เออทีน่าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อน เอาล่ะฉันจะใช้หลอด เอาไม่มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนะ เร็วเข้าสิ
What? Oh.
Okay.
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว การเลียจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ โอ้ฉันโชคดีมาก ฉันสามารถดื่มโกโก้แสนอร่อยของฉันได้แต่มันร้อนเกินไปฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วฉันจะสวมถุงมือ ดูนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการจับแก้ว ตอนนี้ก็ไม่ร้อนสักนิด มาลองกันเลย อร่อยมากๆฉันชอบจัง เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นกดติดตามช่องของเรากดไลค์และพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะเจอกันใหม่